ก็สวัสดีทุกคนท่วนนะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนการแต่งสก,กรีนมครับ b l o c k e อ Induration ใน Minecraft PE นั่นเองนะครับก่อนก็เข้า Minecraft ก่อนเลยนะครับผมจะให้ไปดูตัวของผมก่อนนะครับว่าเป็นแบบไหน,นกด Start g a m แล้วก็ชื่อของผมเมื่อผมไม่ได้ตั้งชื่อไว้นะครับก็ กดิ0ตัวนี่นะครับตัวของผมก็จะเป็นตัวแบบนี้ครับลวดลายตัวของผมก็จะที่ดูก็จะไม่เหมือนตัวเดิมครับตัวเดิมคือสตีฟนะครับก็ไม่เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวต่อไปผมก็จะไปสอนท่านแต่งเลยนะครับวิธีก็ไม่ยากครับหนึ่ง ให้เราเข้าโทษครับหนึ่งให้เราเข้าเว็บก่อนนะครับผมก็จะเข้าผ่านโอเปกามินีครับนี่ครับ,น,รบนี่คือตัวที่ผมใช้ในตอนแรกนะครับก็ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ภาพไม่ค่อยสวยนะครับนี่คือตัวที่ผมใช้ในตอนแรกอ่าเดี๋ยว ก็จะลงมาหาสตัวสังเกตที่มุมนี้นะครับจะให้เราพิมพ์ตัวที่เราต้องการได้ตามชื่อนะครับนั้นผมก็จะพิมพ์ว่านาลูตต้องพิมพ์เฉพาะภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับเว็บก,ก็ช่วงนี้ครับเดี๋ยวผมอาจจะ เขียนไว้ให้ดูนะครับรก็กดเข้าไปดูเลยสักครู่ครับนี่ครับก็จะมีให้เราเลือกไม้ค้าัะกีนนารุโตไม้ค้าตะกีนคาคาชิ แล้ไม้คาตะกินจัดเก็กก็จะเอาไม้คาบตะกินมาตุกครับแปบบ๊บนึงนะครับอ่าก็มาในรูปร่างแบบนี้เลยนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าของผมใช้เครื่อง Android นะครับแท็บเล็ต Android ก็คนที่ใช้ iOS ก็หาวิธีของท่านเองนะครับพอขึ้นหนะ้าแบบนี้ปุ๊บก็ให้เรากดดาวน์โหลดได้เลยนะครับกดดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็บันทึกภาพนะครับเพราะผมเป็นพัานอุปกรณ์มินีบันทึก พอบันทึกเสร็จแล้ปุ๊บก,กดจุกเลยมาโฮเมเือก็ได้ครับโฮเมเสร็จแล้วก็มากดที่ตัวนี้เลยนะครับนี่นะ ตัวนี้ก็กดไปได้จาก p เพ o โตนะครับแล้วก็กดเข้าไปก็จะเห็นว่าม <kiş wise. S 2> ันขึ้นมาในรูปร่างสามอันแบบนี้นะครับนี่ครับรูปร่างสามอันก็ให้เรากดอันที่สามครับติดตั้งกันกด จะเห็นว่าจะมีชุดตายย่างอตัางแต่คิปเปอร์ก็ก็ตัวธรรมดาก็ในระโตะที่ผบรวบลาเมื่อกี้ให้เรากดที่หน้าโต๊ะค้างไว้แล้วก็กดติดตั้งนี่เลยนะครับกดเข้าไปติดตุ้ให้เรากดปุ่มกลับครับพอเรากดปุ่มกลับเสร็จแล้ว ให้เรากดที่อันแรกนี้นะครับพอกดเสร็จปุ๊บก,ก็จะมีตัวเลือกขึ้นมาทั้งหมดสี่อันอันแรกเหมือนเดิมนะครับแล้วเราก็เลือกชุดหนัเดินครับแร้วก็เลือกชุดหน้าต๊ะกดค้างที่หน้าต๊ะไว้กด us กด USD e นะครับกดทีนึงเสร็จแล้วก็ให้เรากดปุ่มเมนูที่ไมี่นี่นะครับกดเมนูนะครับกดแล้วก็กดอันนี้คนระับผมว่าอ่านไม่ค่อยจะออกนะครับผมไม่เก่งภาษาอังกฤษ แน่กนะครับแต่เราก็คอยมันติดตั้งก่อนนะอ่าตอนนี้มันก็ติดตั้งเสร็จแล้วครับต้ <c oughs> ให้กดแอปพลิเคชันจะถูกทอนการติดตั้งกดตกลงไปเลยครับ ทำการติดตั้งแล้วก็กดตกลงแล้วก็กดติดตั้งแล้วรอมันสักครู่นะครับกำลังติดตั้งอยู่ ตอนนี้ก็ได้ติดตั้งสำเร็จแล้วนะครับแล้วกดเปิดได้เลยเปิดมามันก็จะขึ้นเหมือนเดิมนะครับเหมือนกับที่เราไว้ทุกอย่างเซฟก็จะเหมือนเดิมแต่แค่เปลี่ยนตัวสกิีนครับกดสตาร์ทเกมเหมือนเดิมครับแต่จะเปลี่ยนตัวสกิีนไปแล้วนะครับที่ตัวเก่า ก็มาดูกันครับว่าจะเป็นตัวนากุโตะไหมก็สำเร็จแล้วนะครับเป็นตัวนาตกุโตะตามที่บอกไว้ตามที่เราดาวโหลดไว้นะครับก็ทำได้แล้วนะครับเพื่อนๆทุกเพื่อนๆก,ก็ลองทำดูกันนะครับมันไม่ยากหรอกครับนี่ครับเล่นได้ปกติ เ่้เหนืออะไรได้ปกติเหมือนเดิมครับก็ต้องขอจบคลิปนี้เท่านี้ครับสวัสดีครับทุกคน